หน้า 69 ของ New Say Hello 6 นะครับ ขึ้นบทที่ 7 เลยนะครับ บทที่ 7 We are friends พวกเราคือเพื่อนกันนะครับ แปลว่าอย่างนั้น หรือว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันนะครับ แต่ถ้าพวกเราอยู่เพื่อนกันไม่ได้นะ เพราะ are แปลว่าเป็นอยู่คือนะ คือได้เป็นได้แต่ว่าอยู่ไม่ต้องนะครับ พวกเราอยู่เพื่อนกันไม่ได้ ไม่มีความหมาย Look at นะครับ อ่านเร็วๆก็ไป look at ให้ดูที่รูปภาพนะครับ แล้วก็เขียนนะครับ ดูที่รูปภาพนี้แล้วเขียน เพราะฉะนั้นธงชาตินี้ไม่ใช่เฉพาะธงชาติในเอเชียอาคเนย์แล้วนะครับ นักเรียนเป็นธงชาติทั่วโลก ดังนั้นนักเรียนต้องมีความรู้รอบตัวด้วยนะครับ คุณครูจะซูมให้ใกล้ๆดีกว่านะครับนะ คุณครูเลยช่วยให้หน่อยเลยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นผลพลอยได้แก่นักเรียนนะครับ เพราะว่าเผื่อนักเรียนบางคนนะครับนะที่ <laughs> ลูกปุญญพัฒน์นี่อยู่โรงเรียนใกล้ๆหรือเปล่าเห็นหัวเราะมาเลยอี นะครับ แต่งชุดอย่างนี้นะครับเขาเรียกชุดอะไรนะกิโมโนใช่หรือเปล่าใช่เดี๋ยวนะคุณครู ก็เลยใส่ชื่อประเทศลงไปว่า JAPAN คือประเทศอะไรครับ ญี่ปุ่น นักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหมครับลูก NIPPON NIPPON เนี่ยอ่านว่าอะไรครับ อ่านว่านิปปอน นิปปอนเนี่ยนักเรียนรู้ไหมคือประเทศอะไร คือประเทศญี่ปุ่นนะลูกนะ ถ้านักเรียนยังไม่ทราบเนี่ยคุณครูบอกให้เป็นความรู้นะครับ เสริมนะครับ นิปปอนแปลว่าประเทศญี่ปุ่นนะครับนะ นักเรียนเคยได้ยินไหมคำนี้นิปปอนนะครับ อเมริกานะครับธงชาตินี้นะครับมีดาวอยู่ก็คือแทนรัฐต่างๆของประเทศอเมริกาคือมีกี่รัฐครับ50ดวง50รัฐนะครับนะ แต่ไม่ใช่รัฐดวงนะครับ <laughs> ไปออกมุกนั้นได้อย่างไร นะครับนะรัฐะนะครับรัฐะ นะมี50รัฐ รัฐะแล้วก็มีดาว50ดวงนะครับ ก็เลยประเทศอเมริกาประเทศอเมริกานี่ถ้าเกิดเขียนอย่างนี้นะครับ นักเรียนจะอ่านเป็นชื่อคนนะนี่คุณครูวันนี้ทำไม นึกมุกได้เยอะจัง USA นะครับนะเผื่อว่านักเรียนบางคนที่ชื่ออะไรครับเนี่ยถ้าเป็นชื่อคน USA เนี่ยอย่าบอกว่าชื่อสหรัฐอเมริกานะ ลึกไป ชื่ออุสานะครับนะ นี่ถ้าใครชื่ออุสาแล้วก็จะเขียนอย่างนี้ จะอุสาสอเสืออุสาสอฤาษีก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นประเทศ USA นี่ไม่ใช่ประเทศอุสานะ คือประเทศ United States of America นะครับ หรือเขียนอเมริกาก็ได้นะครับ แต่งชุดอย่างนี้นะครับ เหมือนกับหนังจีนสมัยก่อนนั่นก็คือประเทศไชน่านะครับ ประเทศจีน ธงชาติอย่างนี้นะครับลูกนะคล้ายกับธงชาติมาเลเซีย และธงชาติสหรัฐอเมริกา แต่เป็นรูปอย่างนี้นะครับนักเรียนต้องหัดจำนะ คือประเทศอังกฤษนะครับอังกฤษนี่คือประเทศอังกฤษนะครับ แต่ว่าประเทศอังกฤษส่วนมาก เขาจะไม่เรียกอังกฤษนะครับเขาเรียก UK UK ย่อมาจากอะไรครับ ย่อมาจาก United Kingdom United of Kingdom United of Kingdom แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสหราชอาณาจักรนะลูกนะประเทศอังกฤษนี่เขาจะเรียกว่าประเทศสหราชอาณาจักรนะครับนี่บอกความรู้เพิ่มเติมให้นึกอะไรได้ก็บอกมาเลยนะครับ คุณครูเป็นนั้นจะบอกให้ตลอด จะได้เป็นความรู้เสริมแก่นักเรียนนะครับ นึกเอาสดๆตอนที่ไลฟ์สดนี่แหละครับ ทักทายนักเรียนหรือว่าท่านผู้ชมสองท่านนะครับ ที่ชมอยู่ในขณะนี้ทักแชทเข้ามาบ้างก็ได้นะครับนะ เป็นการคุยกัน วันนี้คุณครูไลฟ์สดเกือบ2 ชั่วโมงแล้วคอแห้งเลยนะครับเนี่ยผูกจุกนะครับ หัวจุกอย่างนี้ในโลกนี้นะครับนะ คุณครูก็คิดว่าประเทศอื่นไม่น่าจะมีก็เลยนะครับนะ ประเทศไทยนะครับนะ ผูกจุกอย่างนี้ประเทศไทย แล้วแต่งชุดอย่างนี้นะลูกนะ เราก็ดูยากถ้าเราไม่รู้รายละเอียด แต่ให้นักเรียนดูธงชาตินะครับธงชาตินี้เป็นสัญลักษณ์ของประเทศนิวซีแลนด์นะครับนะ ส่วนภาพนี้เนี่ยไม่ต้องบอกเลยว่าประเทศอะไรทุกคนรู้นะครับ หรือมีใครไม่รู้ก็ยกมือได้นะครับ <laughs> นั่นก็คือหอไอเฟลนะครับ ประเทศฝรั่งเศสคือประเทศฝรั่งเศส แล้วภาพนี้นะครับมีเอกลักษณ์ทั้งสองอย่างเลยนะครับ คือหมวกนะครับ หมวกอย่างนี้ก็คือประเทศเวียดนาม แต่ว่าธงชาติแน่นอนนะครับ 100%ดูง่ายกว่าประเทศเวียดนามนะครับไปต่อนะครับ ภาพนี้นะครับถ้านักเรียนไม่ทราบนะครับนะก็เข้าไปดูใน Google ได้รูปอย่างนี้เขาเรียกว่านี่นะครับ คุณครูหามาให้แล้ว Sydney Opera House นะครับ Sydney Opera House แปลว่าโรงละครนะครับ โรงละครของซิดนีย์นะครับนะ โรงละครนะครับ Opera เนี่ย House แปลว่าบ้านแต่ Opera House แปลว่าโรงละครนะนักเรียนนะไม่ได้ว่าแปลว่าบ้านของโอเปร่าอะไรไม่เกี่ยวนะครับ โรงละครนี้นะครับจะสร้างยื่นเข้าไปในทะเลนะครับนะเป็นรูปอย่างนี้เลยนะครับ มีโรงหนังหลายๆโรงนะครับมีซุ้มกาแฟมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะนะครับเป็นสถานที่ชื่อดังของโลกนะครับเขาเรียกว่าซิดนีย์ในเมืองซิดนีย์นะประเทศออสเตรเลีย ส่วนหมวกนี้นะครับนะท่านนักเรียนที่ชอบดูมวยหรือชอบดูกีฬาจะเห็นบ่อยนั่นก็คือหมวกจังโก้นะครับพร้อมกับธงชาตินะครับให้ถือธงชาติเป็นหลักธงชาติจะดูง่ายก็คือธงชาติของเม็กซิโก แต่งชุดอย่างนี้คุณครูก็ตอบไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นอินเดียไม่ใช่น่าจะนะครับ 100% เพราะคุณครูดูมาจากคำเฉลยของหนังสือแล้วนะครับนะไม่ได้เอามาสอนมั่วๆนะครับนะคุณครูดูจากคู่มือครูมาเรียบร้อยว่าตอบประเทศอินเดียนะครับลูก สอนต่อไปค่ะสู้ๆนะคะขอบใจมากนะลูกนะเพราะคุณครูเองไม่ได้เป็นครูนะดังๆที่บอกไว้ตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นคุณครู ไหนๆก็จบเอกภาษาอังกฤษนะลูกนะคงจะมีเครดิตบ้างแหละนะครับถึงจะไม่มีประสบการณ์ในการสอนนะครับนะแต่ประสบการณ์ในการเรียนนี่ก็อุตส่าห์เรียนได้เกียรตินิยมมา <laughs> นะครับนะลูก ขอบใจมากนะลูกนะลูกพัชยธิดาลูกพัชยธิดาเมื่อกี้ทักทายคุณครูมาครั้งหนึ่งแล้วลูกอยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย โอเคครับมาประเทศสุดท้ายประเทศนี้ก็ดูยากเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าคุณครูก็ไม่ทราบนะครับว่าจะดูอย่างไร นะหรือนักเรียนคนไหนที่เก่งดูภาพข้างหลังนี้ออกนะครับนะว่าเป็นประเทศอิตาลีเพราะคุณครูลอกมาจากหนังสือคู่มือครูนะครับ <laughs> ว่าเฉลยว่าประเทศอิตาลีนะลูก โอเคครับจบหน้าที่69ไปต่อหน้าที่70กันเลย
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.